เราสอยมาเมื่อเช้า เราก็เอามาบ่มนะคะ เอามาบ่มใส่ในถังตัวนี้เอาไว้กินรอบหน้า ก็ถ้าสุกแล้วเราก็เอาไปแจกจ่ายให้กับญาติพี่น้องเนาะ เหลืออยู่แค่นี้นะที่เห็นสอยมาเยอะๆ อันนั้นคือมันสุกแล้ว บ่มสุกแล้ว แล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้กับ ญาติพี่น้องแล้ว ส่วนหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือสุกใหม่ ถ้าเกิดเราได้มาแบบแม่เจี๊ยบทำที่สอยเนาะ ถ้าเกิดเราสอยมาได้ลูกสวยๆนะคะ มันจะไม่เป็นเชื้อราแบบนี้ ถ้าเอาบ่มไว้ในข้าวไม่เป็นเชื้อราแบบนี้นะ ลูกออกมาสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ มันจะสุกแบบนี้แบบสวยเต็มลูกสวยงามมากๆ แต่ถ้าเกิดมันมันมันแตกนะ มันจะเป็นเชื้อรานี่ค่ะ เห็นไหมรอยแตก มันร่วงลงพื้นนะคะ มันก็แตก แล้วมันก็มีเชื้อราแบบนี้นะคะ แต่มันกินได้ อันนี้ล้างออก เราก็กินด้านในเขานะคะ ปอกเปลือก นี่ แต่มันแต่มันไม่ มันไม่ มันไม่ดีอะ มันเป็นเชื้อราแบบนี้มันไม่ดี เนี่ยค่ะ มันแตก ถึงพยายามที่จะไม่ให้มันร่วงลงพื้น แล้วก็ไม่ให้มันแตกนะคะ มันจะไม่อร่อย สุกก็สุกไม่ค่อย ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยอร่อย เนี่ย เห็นไหมคะ รอยแตก ถ้าเอาบ่มไว้ในข้าวมันจะไม่เป็นแบบนี้นะ มันจะไม่เป็นเชื้อรา อันนี้เราบ่มแบบใช้ผ้าห่อนะคะ แล้วก็เอาฝามาปิด บ่มให้เขามีความร้อน ถ้าเกิดเราบ่มใส่ในข้าว มันจะไม่เป็นเชื้อราแบบนี้ มันจะสวยมาก อันนี้บ่ม อันนี้บ่มใส่ข้าวนะ นี่ บ่มใส่ข้าวอยู่สองสามลูกนี่แหละ อันนี้ไม่ใช่ เพราะยังเอาไปกินแล้ว นี่เหลือสองลูกที่เราบ่มใส่ข้าวเห็นไหมคะ มันจะสวยงามมากๆเลยนะ แล้วก่อนที่เราจะบ่มใส่ข้าวเราก็ล้างให้เรียบร้อยนะคะ ล้างให้ อ่า เรียบร้อยให้สวยงาม ไม่มีฝุ่น แล้วเราก็เอาไปวางให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เช็ดด้วยผ้า เสร็จแล้วเราก็ไปบ่มใส่ในข้าว ก็จะได้ลูกที่สวยงามนะคะ แต่พวกนี้ที่ไม่บ่มใส่ข้าวเพราะว่ามันมีลูกแตกเยอะ นี่ค่ะ ลูกที่มันแตกเสียหายเยอะ ถ้าเกิดไปบ่มใส่ข้าว มันก็จะ ทำให้ข้าวเกิดเชื้อรานะคะ มันไม่ดีเนาะ เราก็เลยแยกนะคะ วันนี้เรา อันนี้คือเหลือนะ เราแบ่งให้กับญาติพี่น้องเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือมันไม่สวยเราเหลือ เราจะเอาเก็บไว้กินเอง มันไม่ค่อยสวย เราก็จะเลือกแต่สวยๆให้กับ แม่ย่าแล้วก็น้องสาวเนาะ นี่ค่ะ ก็เหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะ เดี๋ยวเราจะต้องไปสอยมาใหม่นะ มันไม่มีคนสอยให้ช่วงนี้เพราะโย่งแกยุ่ง ยุ่งมากๆ แม่เจี๊ยบก็ไปสอยมาได้หน่อยนึงเมื่อเช้านะคะ ได้เล็กๆน้อยๆ มันสูงมันเอาไม่ถึง ต้นสูงมากนะ เท่าตึกสามชั้นนะคะ พอล้างเสร็จแล้วค่อยดูน่ากินหน่อยเนาะ เมื่อกี้มันแบบดำๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้ล้างก่อนที่เราจะเอาไปบ่มนะคะ ก็เลยทำให้สีสันดูไม่สวยงามไม่น่ากินนะคะ แต่พอเวลาสุกแล้วเราเอาออกมาล้างทีเดียวเนาะ ทีแรกอะ ไม่กล้าล้างนะ เพราะว่าถ้าเกิดล้างโดนน้ำแล้วกลัวว่าเขาจะเน่านะคะ ก็ ก็เลยไม่ล้าง ปล่อยให้เขาแบบอยู่แบบธรรมชาตินะคะ ใช้ผ้าห่อแล้วก็บ่มเอาไว้ให้เกิดความร้อนเขาจะได้สุกไวๆเนาะ ถ้าร้อนมากๆเขาก็จะสุกไวนะคะ ประมาณสองวันก็ได้กิน ตอนนี้เราล้างเสร็จเรียบร้อยดูสีสันน่ากินมากนะคะ อาจจะไม่สวยไม่งามเนาะ เราปลูกแบบธรรมชาตินะคะ บอกได้ได้คำเดียวเลยนะว่าอร่อยมาก อันนี้เป็น ตรงที่เขาร่วงลง กระแทกพื้นนะ แล้วมันก็เสียหายเนาะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ มันช้ำ แต่มันก็สุกน่ากินอยู่นะ จะให้ดู กึบกึบกึบ เดี๋ยวนะ มือหนึ่งถือกล้องนะคะ ไม่สะดวก ไม่ค่อยถนัดนี่ค่ะ เราก็กินส่วนที่มัน มันไม่มีปัญหาเนาะ แบบ ที่มันไม่ดำนะคะ เราก็กินมันหวานกรอบนะ อร่อยมากๆนะคะ หอมหวาน ส่วนตัวนี้ฝั่งนี้ที่มันกระแทกด้านนอกมีปัญหาแต่ด้านในก็กินได้นะ เราก็ตัดส่วนนี้ทิ้ง เราก็กินด้านในเนาะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ละมุดของเราหวานๆนะคะ ขนาดเราสอยแบบบางลูกนะคะ บางลูกเนี่ยไม่แก่ด้วยซ้ำไป แต่พอมาบ่มแล้วหวานกรอบอร่อยมากๆค่ะ